สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับลาวสตาร์นี่ก็จะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับเป็นเลขจากประเทศลาวนะ จากประเทศลาวนะครับมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้านะเมื่อวานเนี้ยออก739ข้างล่างออก71นะครับ ให้นะครับให้0กับ1นะครับมา17นะครับ มา17ตัวเน้นด้วยนะ6กับ7นะตัวเน้นนะ มา17เลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับวันนี้เราก็ได้ไปต่อนะครับไปต่อนะใครเหนื่อยก็ให้พักนะครับให้พักก่อนนะ เราหยิบผิดหยิบอะไรอย่างนี้ไปก็คือไม่ได้ล่ะมันก็คือเหนื่อยมันอยู่ที่ดวงที่โชคนะ เชื่อเรื่องนี้นะ ดวงที่โชคเพราะอาจารย์ก็ เขาบอกมาตรงๆเนี้ยเราก็ไปจับไม่ถูกอ่ะ คือมันอยู่ที่โชคของเราวาสนาของเราด้วยมีส่วนมากๆเลยนะครับเรื่องนี้นะใครไม่เชื่อก็ไม่รู้ก็ สิทธิของแต่ละคนนะครับประมาณนี้นะเราก็มาชมของวันนี้นะครับว่าขอให้ทุกท่านมีโชคมีดวงนะครับวันนี้นะขอให้ได้ขอให้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ วันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับลาวสตาร์เด่น 5 กับ 6 นะวันนี้นะ5 กับ 6 5 6 อะไรบ้างนะครับ 85 86 95 96 05 06 15 16 นะครับตามนี้นะครับ ก็คือมี8มี9มี0มี1นะครับประมาณนี้นะครับ1นะครับ แล้วเราก็มาเลือกคราวนี้ เลือกตัวไหนดีนะครับ5กับ6นะ ขอฟันที่5นะครับขอฟันที่5นะ ฟันที่5นะครับ5ตรงนี้นะครับทั้งแถบ8 5 9 5 0 5 1 5ไปกลับด้วยนะครับไปกลับด้วย อันนี้8 9 0เนี่ยขอฟันที่0กับ1นะ0กับ1นะครับเป็นหลักนะครับ0กับ1อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะ05 15 06 16นะครับเด่นนะครับนี้นะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งนะครับขอเน้นที่5ตามเคยนะครับ 5นะครับส่วน6ก็เป็นตัวรองนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ6เป็นตัวรองนะ5เป็นตัวเด่นนะครับ5ตัวเด่นนะครับตามนี้เลยนะครับส่วนอีกตัวก็คือ0กับ1ก็เด่นเหมือนกันนะใครคำนวณได้หรือช่องไหนหรือสำนักไหนให้0กับ1มาก็เอาไปรูดไปวิ่งได้นะครับวิธีการนะรูดกับวิ่งได้4ตัวเด่นนะ8 9 0 1เนี่ยไปชนสำนักไหนหรือชอบหรืออะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปรูดไปวิ่งได้นะครับไม่จำเป็นต้องมองที่5กับ6ของอาจารย์ก็ได้นะมันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับมันอาจจะมา0กับ1นะ ตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอานะจบข่าวแล้วจบข่าวแล้ว ข่าวบันเทิงนะครับอันนี้นะ ข่าวบันเทิงข่าวบันเทิง ไม่ใช่ข่าวอันนั้นนะครับ ครับ จดไปจดไป บางคนก็เสิร์ชง่ายหน่อย capture หน้าจอแก๊กเดียว แต่อาจารย์ทำไม่เป็น ก็มีโทรศัพท์อยู่3เครื่อง เครื่องละยี่ห้อมันทำไม่เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับครับ ครับตามนี้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ